นี่ปลิงทะเลนะคะ Namako ปลิงทะเล นี่ค่ะปลิงทะเล สวัสดีค่ะ Kalychan minai Channel ป้าแป๋วค่ะ วันนี้นะคะป้าแป๋วจะพามากินปลิงทะเลซาชิมิ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยปลิงทะเล คนญี่ปุ่นนะคะเขากินปลิงทะเลกันแบบไหนนะคะ กินเป็นแบบซาชิมินะคะ นี่ป้าแป๋วได้มากรึ้ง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 อยู่นะคะ เรามาทำกันค่ะว่าคนญี่ปุ่นเขากินปลิงทะเลนี่เขากินกันแบบไหนนะคะ มาดูกันค่ะ เนี่ยค่ะไอ้เจ้าปลิงทะเลนะคะ เนี่ย ยังหนึบหนับหนึบหนับอยู่นะคะ เขากินกันแบบไหนนะคะเขากินกันแบบไหนค่ะ วันนี้ป้าแป๋วจะพามากินดูนะคะ วิธีทำเขาทำกันแบบไหน ไม่ต้องขยะแขยงหรือไม่ต้องกลัวนะคะเขาเป็นอาหาร เรามีวิธีทำนะคะ เรามีวิธีทำอาหารให้กินให้ได้ให้อร่อยนะคะ เรามีวิธีทำไม่ใช่ว่าเราอย่างนี้เราจะมากินเลยมันก็น่าขยะแขยงใช่ไหมคะ เรามีวิธีทำที่จะทำให้อร่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะขั้นแรกนะคะ เราจะทำให้อร่อย เห็นไหมคะ เราจะหงายขึ้นมา เนี่ยค่ะ จะมีท้องไอ้นี่ตรงนี้คือปากของเขานะคะไอ้นี่คือปากของเขาเนี่ย เราจะตัดปากของเขาออก ปากของไอ้เจ้าปิงนะคะเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะแล่ ค่ะแล่เอาไส้เขาออกนะคะ ไส้เขานะคะสีเหลืองๆตรงเนี้ย ป้าแป๋วก็จะบอกให้แถวฮอกไกโดนี่นะคะเขาจะแล่เอาแต่แบบนี้นะคะ โอ้โหแพงนะคะ ขายแพงมากเลยค่ะเนี่ยไส้สีเหลืองๆเขาแบบเนี้ย เราจะดึงขี้เขาหมดเลย เราจะเอาแต่สีเหลืองๆตรงนี้นะคะ เนี่ย ทางฮอกไกโดเขาจะไปตากขายนะคะ แพงมากเลย นะคะแล้วก็มาทำความสะอาดเอาขี้เขาออกนะคะหลังจากที่เราเอาขี้เขาออกแล้วนะคะ เมื่อกี้เอาข้างในเขาออกแล้ว เราก็จะใส่เกลือค่ะ ใส่เข้าไปเยอะๆเลยขนาดนี้นะคะ ใส่เกลือ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำพิธีที่จะ <laughs> เราก็จะล้างไอ้ที่เมือกๆของปลิงนี่ออกนะคะ เนี่ยเราก็ คว่ำลงอย่างนี้นะคะ คว่ำ หมุนค่ะหมุน หมุนไปนานๆนะคะ เห็นไหมคะ พอเขาโดนเกลือใช่ไหมคะไอ้ที่นี่ของเขาเนี่ย เห็นไหมคะเขาก็ออกเขาจะออกเราก็จะใส่ เนี่ยเห็นไหมคะเราก็จะเอาไปล้าง เห็นไหมคะเนี่ยเมือกเมือกเขา นี่ค่ะล้างเสร็จแล้วไอ้เมือกเมือกเขาที่เห็นเมื่อกี้นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมวิธีการ กินของเขานะคะ ดูตอนแรกดูน่ากลัวน่าเกลียดใช่ไหมคะมันเขาเป็นอาหารถ้าเราทำให้ถูกหลักถูกวิธีนะคะเขาก็จะน่าทานนะคะ ใส่เกลือเยอะๆเลยนะคะแล้วก็หมุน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 ไปนานๆหมุนจนไอ้เมือกเขาเนี่ย ใส่เกลือนี่ใส่เข้าไปเป็นกำกำเลยหมุนจนเมือกเขาเนี่ยออกมาหมดจนเหลืออย่างนี้เลยค่ะจนไม่มีเมือกเลยเมือกที่เป็นยืดๆที่เห็นเมื่อกี้นี่ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะจนไม่มีเลยหมุนไปนานๆนานๆเลยนะคะ ค่ะไอ้นี่ปากมันเห็นไหมคะเนี่ยป้าแป๋วจะให้ดูปากปิงเนี่ย นี่เห็นไหมคะปากเขาตรงเนี้ยเนี่ยให้ดูใกล้ๆเนี่ยปิงทะเลถ้าใครไม่เคยเห็นปิงทะเลนะวันนี้ป้าแป๋วมารีวิวปิงทะเลให้เห็นกันนะคะ เนี่ยค่ะเราก็ตัดออก เนี่ย นี่เห็นไหมคะตรงเนี้ย ญี่ปุ่นเขาเรียก Namako นะคะ Namako เนี่ยเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็หั่นบางๆนะคะหั่นบางๆเห็นไหมคะ หั่นบางๆ จัดใส่จานเลย นี่นะคะ Namako เห็นไหมคะ ซาชิมิของเรา นี่น่าทานไหม เนี่ยปากเขาเราก็ดึงออกนะคะ ที่เราขาดไม่ได้นะคะเราจะใส่ผิวของส้มยูสึนะคะ เราจะใส่ผิวของส้มยูสึเข้าไปที่ป้าแป๋วมีหลายคลิปใช่ไหมคะ ส้มยูสึเนี่ยป้าแป๋วก็พูดทุกคลิป เพื่อความหอมนะคะ <laughs> มันจะทำให้อาหารเราหอมนะคะเนี่ยวัฒนธรรมในการกินของคนญี่ปุ่นเขานะคะ จะใส่เยอะหน่อยนะคะ อุ้ยหอมมากเลย ผิวยูสึเนี่ย เห็นไหมคะ กลิ่นหอมมากเลย วาซาบิสดนะคะ ผลวาซาบิเสร็จก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ Namako ของเราวันนี้นะคะก็ใส่วาซาบิเข้าไปนะคะ กลิ่นวาซาบิ นี่ค่ะเสร็จแล้ว ก่อนเราจะทานนะคะเราก็จะใส่โชยุเข้าไปหรือว่าพงสึนะคะ ใส่พงสึก็ได้ใส่โชยุก็ได้นะคะเข้าไปค่ะราดก่อนเวลาเราจะกินเราค่อยราดนะคะ ซอสเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะนี่ Namako หรือว่าปลิงทะเล ของป้าแป๋วนะคะที่เราทำกันเมื่อกี้ว่าคนญี่ปุ่นเขากินแบบไหนนะคะป้าแป๋วจะมาทำให้ดูจริงๆแล้วคนญี่ปุ่นเขากินแบบนี้มันไม่ได้แปลกเลยนะคะวิธีการในการทำเรานะคะดูจะมึงโอ๊ยน่ากลัวน่าเกลียดน่าอะไรแต่เขาเป็นอาหารป้าแป๋วนี่เป็นคนทำอาหารแล้วก็ชอบทำอาหารป้าแป๋วเลยต้องชิมอาหารทุกอย่างให้เป็นแล้วเราต้องกินให้เป็นต้องชิมถ้าใครอยากจะเป็นนักทำอาหารให้เก่งนะคะอาหารทุกอย่างนี่เราต้องชิมเราต้องทานให้เป็นเราอย่าแอะแอะอะเออไอ้นี่นั่นไม่ได้นะเราจะทำอาหารไม่เก่งนะคะ แล้วทีนี้ป้าแป๋วก็จะมาทานให้ดูแบบญี่ปุ่นแล้วก็เนี่ยเต็มป้าแป๋วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยโย่เจ๋งอีกแล้ว <laughs> เจ๋งอีกแล้วมา ป้าแป๋วจะมาทำญี่ปุ่นนะคะป้าแป๋วทำไปป้าแป๋วก็แบ่งไว้ให้โอจัง คนญี่ปุ่นนะคะเขาทานอาหารเขาไม่ทานแต่ละอย่างนะคะเขาไม่ทานเยอะนะคะเขาจะทานแต่ละอย่างน้อยๆแต่ว่าหลายๆอย่างถ้าใครนะคะมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะมาพักในโรงแรมเนี่ยก็จะเห็นว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยจะมีถ้วยเล็กถ้วยน้อยถ้วยน้อยถ้วยเล็กนั่นแหละค่ะเขาจะไม่เอาอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างใดมากินมากองเป็นไอ้เนี่ยนะคะคนญี่ปุ่นเขาจะทานอาหารอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ว่าหลายๆอย่างวันนี้เหมือนกันป้าแป๋วก็มาชิม Namako หรือว่าปลิงทะเลให้ดูก็ เราก็ เนี่ยแหละค่ะประมาณนี้ เนี่ยนะครับป้าแป๋วก็จะใส่พงสึเข้าไปนะคะอันนี้กินแบบญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นก็กินแบบนี้ แล้วก็จะมีคนมาถามนะคะว่า คาวไหมแล้วก็มีพยาธิ ไอ้นี่คือคำถามที่ไม่เคยตกเทรนเลยคำถามที่บอกว่ามีพยาธิกินดิบเยอะๆนะพยาธิเนี่ยป้าแป๋วเจอคอมเมนต์นะป้าแป๋วทำก้อยแล้วก็ต่อด้วยกินปลาหมึกใช่ไหมคะคำถามมาเพียบป้าแป๋วขี้เกียจป้าแป๋วลบออกป้าแป๋วบอกตรงว่ามันป้าแป๋วบอกกี่ครั้งแล้วว่าอาหารทะเลเขาไม่มีพยาธิหรอกค่ะแล้วทีนี้เราก็ไม่ใช่ว่าเรากินจนโอ้โหแบบ กินนิดๆหน่อยๆใช่ไหมคะว่าป้าแป๋วอยากมารีวิวให้ทุกคนรู้ว่าไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะแล้วทีนี้คาวนะคะจะต้องมีคนถามมาคาวไหมไม่คาวค่ะกรรมวิธีในการทำนะคะ กรรมวิธีในการทำของเรามันก็มีอยู่แล้วใช่ไหมชิมแบบใส่พงสึนะคะ ไม่คาวนะคะป้าแป๋วจะบอก เสียงเคี้ยว เขาจะกรุบกรุบกรุบโกริโกริภาษาญี่ปุ่นกรุบกรุบก็เขาจะพูดว่าโกริโกริ โกริโกริโออิชิโอจัง โกริโกริแปลว่ากรุบกรุบ กรุบกรุบแล้ว ไม่คราวได้ไม่อะไรแล้ว เปลือกของยูสึนี่นะคะกับวาซาบิแล้วก็ซอสพงสึเนี่ย มันสุดยอดค่ะป้าแป๋วจะขอบอกเนี่ยอยากให้ลอง เป็นอาหารดีสำหรับพ่อบ้านคนญี่ปุ่นนะคะเขากินกับข้าวด้วยป้าแป๋วจะบอก นิยม เขาจะนิยมกินในเทศกาลช่วงปีใหม่นะคะ กินปีใหม่ช่วงปีใหม่ แซ่บ เปลือกของยูสึเนี่ย ป้าแป๋วขอบอกนะ ป้าแป๋วทำอาหารเนี่ยป้าแป๋วไม่เคยขาดนะ จริง ใส่วาซาบิเข้าไป เห็นไหมคะเห็นเนาะ โกริโกริโกริ โกริโกริแปลว่ากรุบกรุบกรุบ ไม่มีอะไรในโลกนี้ ที่จะไปขีดกั้นไม่ให้ป้าแป๋วกินอะไรได้ <laughs> มาป้าแป๋วขอเปิดมือนะคะ กับน้ำพริกบ้านเรามั่ง เนี่ย เห็นไหมคะเห็นไหมนะเห็นเนาะ จิ้มซีฟู้ดดูสิ มันใช่อีกแล้ว เนี่ย ป้าแป๋วเขาบอกนะคะ อาหารชิ้นนี้เหมาะกับ พ่อบ้าน เป็นอย่างยิ่งยอดเลย เนี่ย อร่อยมากค่ะ ลองมาใส่น้ำจิ้ม กรุบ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  เห็นไหม ที่เมื่อกี้นี่ดูใช่ไหมคะว่า เขาเป็นเหมือนหน้ากลัวหน้าอะไรที่ป้าแป๋วทำเมื่อกี้สุดท้ายมาก็เสร็จป้าแป๋วเห็นไหม สุดท้ายมาก็เสร็จป้าแป๋วอร่อย ไม่คาว เปลือกยูสึ กินกับใบโอบะ ห่อเป็นเมี่ยงเลยเนี่ยค่ะห่อเป็นเมี่ยง มีคนถามป้าแป๋วว่าใบโอบะนี่มีรสชาติยังไงนะคะเคยรู้จักผักขะแยงหรือเปล่าคะ ผักขะแยงที่ทางภาคอีสานเขาต้มใส่ปลาผักขะแยงถ้าใครไม่รู้นะคะไปตลาด เขาจะมีขายนั่นแหละค่ะก็ดึงมาชิมดูรสชาติกลิ่นเขาแบบนั้นเลย กลิ่นเขาแบบนั้นเลยค่ะ โกลิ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  โกลิโกลิ หมดอีกแล้ว ซื้อมากินใหม่ วิธีทำนะคะเราต้องเอาใส่เกลือเยอะๆเข้าไปแล้วล้างนานๆให้เมือกเขาออก อร่อยค่ะ ปริงปริงไม่เป็นสิ่งที่น่ากลัวเลยแต่ปริงอยู่ที่นาป้าแป๋วกลัวนะป้าแป๋วบอกตรง จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดยอดเลย ป้าแป๋วไม่ได้โกหกนะคะ เรื่องคาวไม่คาวจริงๆ เพราะวิธีการทำของเราก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นยังไง เราอย่าไปเอามาแล้วก็มาหักกินแบบ เราต้องมีวิธีการมีวัฒนธรรมในการกินนะคะ มันจะถึงจะอร่อย ป้าแป๋วก็ใช้มือลุย จัง โอ้จังบอก <laughs> ทำไมไม่ใช้ตะเกียบ ที่ใช้ตะเกียบ ได้เยอะบ่ ได้เยอะกว่านี้ อร่อยมากค่ะ ไม่มีพยาธินะคะ อย่าตกเทรนกันค่ะอาหารทะเล กินแต่ของดิบๆถ่ายพยาธิมั่งนะ ไม่เป็นไรค่ะอาหารทะเล เขากินแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกค่ะเขาไม่ได้กินเยอะ ห่อใบโอบะ ห่อใบโอบะ กับยูสึ จิ้ม หมดละ <laughs> ใส่พงสึแบบญี่ปุ่นก็อร่อยค่ะ อร่อยมาก หมดละ <laughs> เพื่อนบ้านป้าแป๋วที่ไป ยิมไปออกกำลังกายด้วยกันเขาทำไม่เป็นนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบกินคนญี่ปุ่นไม่ใช่ว่าจะทำเป็นทุกคนนะคะ คนญี่ปุ่นทำไม่เป็นก็มี เขามาให้ป้าแป๋วสอนทำด้วย ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ <laughs> เพื่อนซีของป้าแป๋ว อาทิตย์หน้าป้าแป๋วมีอะไรดีๆมีอะไรดีๆเป็นสิ่งที่ป้าแป๋วเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ป้าแป๋ว15 ปีไม่เจอเพื่อน แล้วเราก็หากันจนเจอดีใจมากป้าแป๋วดีใจ เขามาในรูปแบบไหนนะ เดี๋ยวป้าแป๋วจะมาเซอร์ไพรส์มาถ่ายให้ดูอาทิตย์หน้า เขาจะมาหาป้าแป๋วอาทิตย์หน้าป้าแป๋วดีใจแบบ น้ำตาไหลเลย15 ปีเราตามหากันน่ะเรามาเจอกันที่ไลน์ มีคนคนหนึ่งเขาถ่ายรูปมาเขาลงรูปมาของเขาในไลน์แล้วมีคนกดไลค์กดอะไรใช่ไหมป้าแป๋วก็เอ๊ะมันกดกดผ่านผ่านเอ๊ะทำไมคนเนี้ยมันเหมือนเพื่อนเราเลยป้าแป๋วก็ สอบไปสอบก็สุดท้ายก็คือเพื่อนเรา ที่เราตามหากัน15 ปีเขาก็ตามหาป้าแป๋วป้าแป๋วก็ตามหาเขา15 ปีอ่ะ เขาจะมาหาป้าแป๋วเราจะเจอกันวันจันทร์ เขาไม่เหมือนเพื่อนอ่ะเขาเป็นเหมือนญาติเป็นเหมือนอะไรครึ่งเราเป็นเพื่อนที่ ป้าแป๋วแบบ รักที่สุดอะรักที่สุดแบบเราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเป็นเพื่อนที่แบบ พูดแล้ว ป้าแป๋วน้ำตาจะไหลป้าแป๋วจะทำเขาจะมาหาป้าแป๋วแล้วป้าแป๋วจะทำทริปแล้วก็จะแนะนำให้ดูว่าเพื่อนที่ป้าแป๋วรักที่สุดคนนี้คือใครเข้ามาแบบ นะคะค่ะป้าแป๋วก็มาชิมปลิงทะเลให้ดูแล้วนะคะแล้วก็มาพูดเรื่องส่วนตัวนิดหน่อยอย่าเพิ่งเบื่อป้าแป๋วนะคะ <laughs> เพิ่งเบื่อป้าแป๋วนะคะ <coughs> ป้าแป๋วมีอะไรวาซาบิยังขึ้นจมูกป้าแป๋วอยู่ ป้าแป๋วก็ยังมีอะไรจะมาเล่าให้ลูกให้หลานให้เพื่อนๆฟังอีกเยอะแยะนะคะอย่าเบื่อป้าแป๋วก่อนนะคะใครเบื่อป้าแป๋วนะตามตีตูดถึงบ้านเลยค่ะ ค่ะหมดแล้วค่ะปลิงทะเล ขอบคุณมากนะคะที่รักป้าแป๋วค่ะป้าแป๋วก็รักทุกคนค่ะสวัสดีค่ะมาตาเน่บายบาย